สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้ KNOW Name อยู่ในรถ BMW E46 นะครับ 318iA พร้อมใช้ซ่อมมาครบ นะครับ คันนี้คุณไม่ต้องเก็บอะไรแล้วครับ เราเก็บให้หมดแล้ว มีคน inbox ถามผมว่าอยากได้ E46 พร้อมใช้นะครับ มีไหมคำว่าพร้อมใช้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ KNOW Name Garage เรามีอู่นะครับ มีคนมาซ่อมรถกับเราเยอะมากโดยเฉพาะพวก E46 90 หรือไม่ก็ F10 นะครับ ส่วนใหญ่จะซื้อที่อื่นแล้วพอมาเก็บเนี่ยจะเห็นเลยว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้สภาพรถมาก่อนนะมาเก็บบางทีนะครับ บานปลายมากแล้วก็ไม่จบนะครับ ถ้าใครต้องการที่ทำจบๆนะ เราแนะนำว่าซื้อรถที่เก็บมาแล้วนะครับ จบๆเลยเหมือนคันนี้ครับ คันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นรถที่เราซื้อลูกค้ามานะครับแล้วเนื่องจากว่ามีอาการสตาร์ทไม่ติดพอเรามาเช็คดูโอ้โห ลูกค้าเนี่ยไปซ่อมมากับช่างคนเก่าที่เขาไม่รู้เรื่องระบบไฟฟ้าครับ พอไม่รู้เรื่องระบบไฟฟ้านะครับ เอาง่ายๆว่ากล่องพาดสายไฟกันว่าเล่นเลยครับทำให้สายไฟช็อตนะครับรถเครื่องยนต์ก็เดินไม่ดีนะครับ ปัญหาน้ำมันนะครับ ก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นเราเลยจัดการไล่ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ปั๊มติ๊กระบบน้ำทั้งหมด ระบบน้ำมันทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่คอยหัวเทียนไล่ระบบไล่ท่ออากาศนะครับ ท่อน้ำต่างๆที่เปลี่ยนนะครับ เรามาเจออีกหลายอย่างนะครับเหมือนที่เราเจอบ่อยๆเลย พอรื้อปุ๊บนะครับ ท่อน้ำเริ่มบวมแตกแล้วก็จัดการเปลี่ยนให้หมดนะครับ พอรื้อเสร็จเจอช่วงล่างครับ คันนี้ช่วงล่างหนักเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนจนพังหมดแล้วนะครับ โช้ค4ต้นเราเปลี่ยนให้หมดแล้ว ช่วงล่างปีกนกเปลี่ยนให้นะครับ บูชต่างๆ เราเปลี่ยนให้ ขับดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยเรามีการเก็บสีให้นะครับ 20,000 กว่าบาท เก็บสีคือเก็บทั้งคันเลยนะ เดี๋ยวรอดู EP ที่ เราเก็บรถคันนี้นะครับ บิลซ่อมที่เรานะครับ ประมาณ 130,000 บาทนะครับ นี่คือซ่อมกับเรานี่ถูกแล้วนะครับ คุณซ่อมที่อื่นนี่เยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวมีบางวินที่เราก็จะไม่ได้เขียนบิลนะครับ แต่เอาง่ายๆว่าซ่อมครบ อีกอย่างหนึ่งภายในครับ คันนี้เป็นภายในสีดำนะครับ เรามีภายในตัวนอกเนี่ยเปลี่ยนให้หมดแล้ว ภายในเนี่ยคุณซื้อจริง ๆ ก็หลักหมื่นนะ ได้ข่าวว่าภายในดำแพงนะครับ เบาะดำหุ้มหนังให้ใหม่ทั้งคันนะครับ หลังคาเนี่ยหุ้มใหม่ทั้งหมดนะครับ มีซันรูฟด้วยนะครับ เดี๋ยวซันรูฟเราจัดการซ่อมให้ รอคิวช่างนะครับ จัดการให้เรียบร้อย รถภายในสวยภายนอกสวยนะครับ แล้วก็ออปชั่นจะมีค่อนมาค่อนข้างครบนะครับ อย่างเช่นม่านหลังนะครับ มีนะครับ ไฟออโต้มีนะครับ เราติดฟิล์มให้ใหม่หมดแล้ว รถเราส่วนใหญ่นะครับ เราจะซ่อมเนื่องจากรถเก่าเนาะ มันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ คันนี้เราเช็คหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปได้ กระจกทุกบานเช็คหมดนะครับ ตัวนี้มีออปชั่นพับกระจกนะครับ จากโรงงานเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เกียร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนซีลเครื่องทั้งหมดหมดแล้วนะครับทำให้คันนี้สมบูรณ์ที่ผมพูดมามันก็รถทำทั้งคันแล้วอะ แทบจะไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ คุณซื้อรถมามีคันหนึ่งถ้าคุณดู EP นะ ซื้อรถมานะครับ ซ่อมเฉพาะเครื่อง นะครับ กับช่วงล่างไม่รวมเกียร์โดนไป120,000แล้วนะครับ คันนั้นเกียร์กระตุกอีกนะครับ แต่คันนี้เราจัดการซ่อมทุกอย่างครบซื้อแบบซ่อมเสร็จแบบนี้คุ้มกว่านะครับ ตัวรถปี 03 ไมล์150,000ซ่อมจบแล้วนะครับ ราคา 239,000 บาทครับ บอกเลยว่าซื้อแบบนี้คุ้มกว่าเยอะ นะครับ รับแลกรับเทิร์นรับขายอยากฝากขายนะครับ หรือใครอยากได้ EC6 รุ่นไหนเรามีอีกหลายหลายคันนะ ทั้ง 330 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี 323 เข้ามานะครับ ใครสนใจอยากแลกอยากเทิร์นอยากขายหรืออยากซ่อมก็แอดไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลย เชื่อผมคุณมาลองจะรู้ว่ารถแม่งขับดีจริงครับ นะอุปกรณ์ครบแอร์เย็นนะครับ จัดการล้างแอร์ครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ว่ารถเครื่องดียังไงเดี๋ยวจะขับให้ดู ถนนโล่งๆ เดี๋ยวจะลองขับดูนะครับ เครื่องตัวนี้มันเป็น 318 นะครับ เป็น N42 B20 นะ 2,000 cc นะครับ คู่เกียร์ 5 สปีดนะ คันนี้ ถ้าดูในห้องเครื่องนะครับ มีการใส่กรองอากาศซิ่งมา นี่อันนี้ขึ้นเขานะครับ ขึ้นเนินนะ คือถ้าคนเคยขับ EC6 นะครับ นี่100นะครับ ถ้าใครเคยขับ EC6 นะ จะรู้ว่า 318 นะ 143 แรงม้าเครื่อง 2,000 นะครับ อัตราต่อเกียร์มันจะค่อนข้างชิดนิดนึงนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดี ขับด้วยความเร็วสูงๆนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นแน่นอน เราจัดการให้หมดแล้ว แล้วก็คันนี้เนี่ย เราไล่ระบบน้ำมันหมดแล้วนะครับทำให้เหยียบปุ๊บเนี่ย ติดเท้ามากนะ แล้วเกียร์เปลี่ยนลื่นมากนะครับ ลองมาขับดูได้เลยเนี่ยเหยียบ เนี่ย 3,000 รอบนะครับ ความเร็ว 120 กว่าแล้ว นิดเดียวเอง0ถึง100เขาเคลมไว้ 9 วินะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะ เอาจริงๆคือเขาเคลมไว้ประมาณ 10.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าขับยาวๆอ่ะ ผมว่ามันไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้มี cruise control นะครับ เดี๋ยวผมกด cruise control ให้ เนี่ย ตอนนี้เท้าผมไม่ได้เหยียบนะครับ เนี่ย ความเร็วตอนนี้ค้าง นะครับ ชัดเจนเลย ขับอย่างนี้นะ ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่ได้เหยียบเร่งแซงนะ ขับสนุกเลยนะครับ พวงมาลัย M ด้วย ซื้อแบบไล่จบๆแบบนี้นะครับ คันนี้เราเปลี่ยนตั้งแต่ปั๊มติ๊กนะครับ หัวเทียนคอยไล่ระบบน้ำมันทั้งหมดนะครับ ไล่แบบขับรถลื่นเลยนะครับ แบบขับสบายมาก นะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งกระปุกพักน้ำพัดลม คือไล่หมดทั้งระบบแล้วนะครับ มันทำให้มันขับแบบ smooth มากนะครับ คุณซื้อรถถูกกว่านี้ได้นะ เดี๋ยวคุณมาลองซ่อมก็จะรู้นะครับ เหมือนกับลูกหลายๆท่านนะ ซื้อรถมาถูกมากนะครับ เจอค่าซ่อมบางทีมากกว่ารถถึง 2 เท่ากว่าจะสมบูรณ์นะครับ ซื้อรถแบบนี้จบกว่าครับทำสีมาแล้วด้วยนะครับ ทำสีก็ 25,000 แล้วนะครับ 239,000 ครับ ผมบอกเลยว่าคุ้ม คุณได้รถที่ทำจบแล้วคุ้มกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ ว่ารถน่าใช้ขนาดไหน
มาดูสเปครายละเอียดของตัว BMW E46 318iA นะครับ ตัวนี้เป็นปี 03 ไฟยกแท้ๆ ซ่อมพร้อมใช้นะครับ แบบพร้อมใช้จริงๆ สีเราทำใหม่มานะครับทำใหม่ทั้งคัน เดี๋ยวดู EP ตอนเราซ่อมคันนี้ได้ค้าออเดอร์อยากได้รถพร้อมใช้แบบไม่ต้องทำนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าซื้อรถมาเนี่ยซ่อมเกินราคารถทุกคันเลย เราทำสีให้ใหม่ทั้งคันเนี่ย25,000นะครับ กันชนหน้าก็เป็นกันชนหน้า M3 เรียบร้อยแล้วนะครับทรง M3 เรียบร้อยนะครับ มาดูข้างหน้ากัน ข้างหน้านะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟซีนอนนะครับ ลูกแก้วเรียบร้อย แล้วก็กันชนหน้าเนี่ยเป็นกันชนหน้าทรง M3 นะครับ มีไฟตัดหมอกพร้อมเลย อุปกรณ์พร้อมครบ กระจังหน้าสวยนะครับ คันนี้โลโก้ใหม่นะครับ สีใหม่ สีสวยสุดๆเลยนะ ใครเอาไปแต่งต่อนี้ได้เลยนะครับ เพราะข้างหลังก็ทำท่อคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อนะ เป็นล้อนะครับ 330i นะครับ ขอบ 18 นะ ยางหน้านะครับเป็น 225 ยางหลังเป็น 245 นะครับ พร้อมเนี่ยมีคนถามผมมาเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้เราเจาะแก้มหน้านะครับ เรามีเจาะครีบ M3 มาเรียบร้อยแล้วนะครับทำ Kevlar ตัวคิ้วเนี่ยมีไฟเรียบร้อยนะครับทำสีมาให้ใหม่ สวยๆเลยนะครับ คันนี้เราจัดการเก็บมาให้หมดแล้วนะ เนี่ยเอาไปแต่งต่อได้เลย
คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 2,000 ซีซีนะครับ เป็น N42B20 เครื่องยนต์ตัวนี้ให้แรงม้า 141 แรงม้า คู่เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับ แต่คันนี้เราเช็คระบบครบทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่เช็คระบบจุดระเบิด เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ล้างลิ้นปี่ผีเสื้อ แล้วก็เช็คระบบแอร์ เปลี่ยนหัวเทียน ซ่อมระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนหัวเทียน เปลี่ยนคอยล์ เช็คระบบทั้งหมด แล้วตัวนี้มีใส่ท่อดักอากาศนะครับ จะเป็นของซิ่งด้วย ขับดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับเราเช็คทุกอย่างหมด พัดลมนี้ก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ จัดการเปลี่ยนทุกอย่างครบหมดนะครับ เช็คระบบกล่องระบบกุญแจใหม่ครบทั้งหมดเลยนะครับ รถคันนี้ขับดี แล้วก็ลื่นขึ้นบอกเลยว่า เครื่องตัวนี้นะ แรงม้าจะไม่เยอะนะครับ แต่คันนี้เหยียบแล้วพุ่งมากนะครับ เนี่ยโดยรวมทั้งหมดสีสวยเลยนะครับ จัดการเก็บมาให้หมดแล้ว
มาดูรอบคันนะครับ คันนี้เราจัดการเก็บ อีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยแผงจิ้งหรีดเนี่ยเราจัดการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ แล้วเราจะใส่คิ้วยางเนี่ย ตัวนี้จะเป็นคิ้วยางกันน้ำไหลนะครับ แล้วก็สีเราทำให้หมดแล้ว ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะ คิ้วยางนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะครับ คิ้วขอบประตูนะครับ เราจัดการทำใหม่ทำสีให้ใหม่หมดแล้วนะครับ คิ้วตรงนี้ก็ล่องชิดนะปกติส่วนใหญ่มันชอบตกนะครับเราจัดการแก้ตรงนี้พอตกปุ๊บเนี่ยประตูหลังมันจะปิดไม่แน่นนะครับตรงนี้มันจะชอบดันเป็นปัญหาประจำรุ่นของ EC6 เลยนะแก้ให้หมดแล้วนะครับ คราวนี้จัดการเนี่ยล้อหลังก็เป็นล้อ330เรียบร้อยนะครับ ข้างหลัง ไฟดวงที่3ปกตินะครับ มาดูข้างหลังเลย ข้างหลังเนี่ยเราทำสีให้ใหม่เสร็จนะครับอย่างแรกไฟหลังจะเป็นไฟ LED นะ LED นี่ซื้อแต่งก็หลายหลายพันนะครับ ที่ผมว่าเท่ที่สุดก็คือกันชนหลังนะครับกันชนหลังเนี่ยเป็นทรง M3 เลยนะครับทำมาเรียบร้อยหมดพร้อมท่อคู่นะครับจริงๆตัวนี้ใส่ท่อหลอกไว้คุณจะทำท่อออกคู่ก็ได้นะครับแต่ท่อตอนนี้คันนี้ทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว มาดูภายในคันนี้กันนะครับปิดประตูมาดูภายในกัน คันนี้นะครับอย่างที่บอกนะเราจัดการทำภายในข้างในให้ใหม่หมดแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยภายในสีดำเนี่ยคุณดูนะ สวยงามนะครับ ทำให้ใหม่หมดทุกอย่างเบาะไฟฟ้านะครับ ข้างล่าง เนี่ยทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับสวยๆเลย สตาร์ทรถกันนะครับกุญแจอยู่นี่นะคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัย M นะครับหุ้มหนังใหม่ ได้3สีเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยเลย คันนี้ต้องบอกนะระบบไฟเราซ่อมหมดแล้วนะครับกล่องเกี่ยวกับกุญแจนะครับหน้าจอเนื่องจากว่า เจ้าของเก่านะคนใช้ BM นะครับซ่อมไม่เป็นเนี่ยเขาทำมาแบบผิดๆนะครับเรือนไมล์ครั้งคันที่แล้วตอนมานะเรือนไมล์เสียแล้วกล่องเสียหมดสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับนี่นั่งไล่กันทั้งระบบใหม่หมดนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้ไฟจะเป็นไฟออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความสว่างของหน้าจอแล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าหลังนะครับภายในจะเป็น Kevlar หมดเลยนะครับ ภายในเป็น Kevlar หมด นะครับนี้ไฟนะครับ เปิดปิดนะ ตัวนี้นะครับจะเป็น BC คันนี้ไมล์150,000นะครับซ่อมครบมาหมดแล้ว Cruise Control ใช้งานได้นะครับนี่ไฟติดนะครับเพราะไล่ให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ใช้งานด้วยใช้งานได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยน Airbag ตัวใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือของใหม่หมดทุกอย่าง BC ตรงนี้จะดูหน้าจอนะครับ อันนี้ 11.7 กิโลเมตรต่อ เปอร์นี่นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ แอร์นะครับเนี่ยทุกอย่างโอเควิทยุนะครับตัวนี้เป็นจอ ติดรถมานะครับก็คือวิทยุเล่นได้ CD เล่นได้นะครับ ปิดก่อนเนาะโอเคแอร์นะครับเย็นเจี๊ยบเลยเราจัดการไล่ให้หมดแล้วนะครับ ภายในตัวนี้ก็จะเป็น Kevlar นะสวยนะครับเนี่ยเขาจ้างทำมาใหม่แพงนะกระจกนะครับมาเช็ค ฝั่งนี้ ใช้งานได้นะครับ เราจัดการซ่อมใหม่หมดแล้วเนาะ ครับมาดูฝั่งนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ กระจกนะครับพับ เราจัดการซ่อมให้หมดแล้วนะครับ นี่ซ่อมนะ จัดการซ่อมให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจัดการซ่อมซันรูฟให้นะครับเนื่องจากว่าซันรูฟรอคิวช่างมาต่อสายไฟอยู่นะครับกระจกข้างฝั่งนี้นะครับ ปิดได้นะครับ เรียบร้อยหมดนะครับกระจกใช้ได้ทุกบานนะตัวนี้เป็นล็อก กับ นะครับปลดล็อกเนาะไฟฉุกเฉินนะครับ อุปกรณ์ตรงนี้เราจัดการซ่อมให้ใหม่หมด เบาะนะครับเราจัดการเย็บให้ใหม่หมดเลยนะครับเสาพวกนี้เนี่ยจัดการซื้อชุดใหม่นะครับเพราะเมื่อก่อนมันแตกเนาะ พวกนี้เราจัดการใหม่หมดนะครับ ดูบิลดีกว่าคันนี้นะครับอย่างที่บอกเนี่ยอันนี้คือเราจัดการซ่อมมาหมดเลยเนาะ คุณดูนะเนี่ยครับ ทำสีนะครับเช็คคอยจุดระเบิดเป็นหัวเทียนล้าง วาล์วแอร์นะครับ O-ring หัวเทียนหัวหมอนนะครับซ่อมชุด ซ่อมเบรกหน้านะครับแผงจิ้งหรีดเบาะนะครับน็อตเนี่ยติดฟิล์มให้ใหม่นะครับลงโปรแกรม EWS นะครับปีกลกนกล่างนะครับคุณดูบิลนี้นะ 96,000 นะครับนี่คือบิลเดียวนะ อันนี้นะครับ ช่วงล่างนะมียางเบ้าโช้คนะครับลูกหมากกันโคลงโช้คอัพเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเนี่ยโช้คอัพของใหม่นะ ท่อน้ำนะครับเนี่ยโช้คอัพหน้าหลังนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยประเก็นเราซ่อมให้ทั้งหมดนะครับยางเบ้าโช้คเนี่ย อันนี้อีก 20,000 กว่าบาทนะครับคันนี้เราเก็บไปเนี่ย2บิลนี้นะเดี๋ยวดู EP ตอนซ่อมนะครับ 130,000 นะเราเก็บรถทีนึงรถนะครับผมถึงบอกไงว่าถ้าคุณจะซื้อถูกกว่านี้ยินดีเลยแต่ถ้าคุณลองซื้อมาซ่อมเองนะครับคุณจะรู้ว่ามันเกินกว่าที่ผมซ่อมแน่นอน อันนี้คือเราซ่อมครบทุกระบบหมดแล้วนะครับเนี่ยที่ผมพูดต้นคลิปนะตรงเนี้ยเราจัดการแก้ให้หมดแล้วนะครับส่วนใหญ่ตรงเนี้ยปัญหาประจำรุ่นของ EC6 เลยชิ้นตรงนี้มันชอบหลุดจริงๆมันคือชิ้นแยกกันนะครับแต่มันจะมีตัวเหมือนคล้ายๆกับยางนะครับติดกันนะครับตัวเนี้ยเวลาปิดเนี่ยมันจะ ตรงนี้มันจะไม่ร่วงลงมาถ้ามันไม่ติดมันร่วงลงมาประตูปิดไม่สนิทนะครับ คิ้วยางทั้งหมดคันนี้ปกตินะครับ เบาะหนังทั้งหมดเราจัดการซ่อมให้ใหม่หมดแล้วนะครับหลังคาข้างบนหุ้มใหม่หมดนะครับ ทำใหม่ทั้งหมดเป็นสีดำนะครับเนื่องจากว่าคนสอบถามเรื่องชุดภายในสีดำเยอะมากนะครับข้างในก็จะเป็น เบาะสีดำนะครับพรมสีดำนะครับอุปกรณ์สีดำทั้งหมด นะครับ นี่ก็จะเป็นที่วางแขนสีดำนะครับ ตรงรุ่นของเขามาเลยนะ หุ้มหนังให้ใหม่นะครับ สวยๆเลย ภายในสีดำนะครับเก็บมาให้ครบหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นชุดสีดำนะครับเคปล่า นะครับ สวยๆเลยนะครับ
ได้เห็นสเปครายละเอียดของตัว BMW E46 นะครับ 318 IA ปี 03 นะครับ top option เลย ออปชั่นครบทั้งหมดนะครับ ซ่อมครบนะครับ มีบิลนะครับ คือเราซ่อมครบหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับ ดูในคลิปได้เลยนะ ราคา 239,000 บาทครับ เชื่อผมเถอะ คุณซื้อรถนะ รถยุโรปนะครับ ซื้อแบบจบๆอ่ะ คุ้มกว่าคุณต้องซื้อถูกแล้วมาซ่อมเองนะ ผมบอกเลยว่าบางที มันไม่ได้เสียแค่ตังค์มันเสียเวลานะครับ บางทีมันไม่จบ มันต้องมานั่งไล่ใหม่ทั้งคัน อันนี้เราไล่มาให้แล้วนะครับ คันนี้ใช้เวลาเก็บมานานมากนะครับ เอาจริงขายเนี่ยไม่ได้กำไรนะขาดทุนนะบอกเลย แต่ ให้ลูกค้าเอาไปใช้ได้สภาพในสภาพที่ดีๆเลยนะครับ อยากแยกอยาก turn หรืออยากขายหรืออยากฝากขายอยากซ่อมนะ add ไลน์ตาม @knowname มาได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง Knowname และคาบานาน่าและก็ TikTok ช่อง Knowname ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย